ที่สำนักสงฆ์สวนดอกบุญนาคบ้านห้วยลึกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่เคยล่มสลายมีอายุกว่าห้าร้อยปีซึ่งต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระเกรียงไกรวิสุทธิญาโนพร้อมกับชาวบ้านห้วยลึกได้ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูบูรณะสร้างวิหารเจดีย์ตำหนักหรือหอครูบาเจ้าพ่อสวนดอกขึ้นมาใหม่เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและใช้ประกอบศาสนพิธีเพราะมีรูปเหมือนหลวงพ่อแสนเมืองมาหลวงพ่อพรหมเสนและรูปปั้นเหมือนเจ้าพ่อชัยม้าโก้งหรือผีกะยักษ์และเจ้าพ่อชัยม้าขาวไว้ในตำหนักเพื่อให้ชาวบ้านเข้าวัดทำบุญซึ่งทุกวันนี้การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยอยู่ จากการสังเกตภายในบริเวณสำนักสงฆ์สวนดอกบุญนาคได้มีศาลาไทยทรงล้านนาหรือตำหนักครูบาเจ้าพ่อสวนดอกภายในมีรูปปั้นเหมือนของพระมหาเถระสองรูปที่ชาวบ้านสมัยก่อนเคารพนับถือและจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ส่วนด้านซ้ายของพระเถระเป็นรูปเหมือนของเจ้าพ่อชัยม้าโก้งหรือผีกะยักษ์ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงนั่งถือดาบมีผ้าสบายพาดบ่าข้างซ้ายมีผ้าขาวม้าโพกหัวและคาดเอวไว้หนวดมีหน้าตาเกรงขามเป็นผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ส่วนด้านขวามือสุดเป็นรูปปั้นเหมือนของเจ้าพ่อชัยม้าขาวซึ่งอดีตเคยเป็นทหารเอกอารักขาดูแลที่นี่สวมเสื้อผ้าชุดขาวผ้าขาวม้าโพกหัวและมัดเอวมีหน้าตาดุมีดาบสองเล่มไขว้หลังโดยมีพวงมาลัยคล้องคอไว้ ทางด้านพระเกรียงไกรผู้ดูแลสำนักสงฆ์สวนดอกบุญนาคกล่าวว่าก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เขาเรียกว่าศาลาหรือวิหารน้อยไม่มีอะไรเลยมีเพียงเสาไม้เก่าแก่ไม่กี่ต้นมีกระเบื้องที่แตกหักพังลงกองพื้นดินก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเจ้าที่เจ้าทางสถานที่แห่งนี้จึงดลบันดาลขอให้มีคนเข้ามาสร้างให้ใหม่หลังจากนั้นไม่นานก็มีโยมผู้หญิงมาจากต่างจังหวัดขับรถยนต์เก๋งเข้ามาหาและถามว่ามีเจ้าพ่อที่ไหนที่จะสามารถขอพรได้เพราะว่าอยากได้บุตรก็เลยแนะนำให้ไปขอพรกับเจ้าพ่อชัยที่อยู่ในหอเจ้าพ่อเก่าจนตั้งท้องได้บุตรและกลับมาขอพรอีกครั้งว่าหากได้ลูกชายจะสร้างหอเจ้าพ่อและรูปเหมือนให้พอคลอดลูกได้ลูกผู้ชายดังที่ขอจึงได้มาสร้างทั้งหอเจ้าพ่อสวนดอกบุญนาคและรูปเหมือนของหลวงพ่อแสนเมืองมาหลวงพ่อพรหมเสนเป็นพระประธานพร้อมกับรูปเหมือนเจ้าพ่อชัยม้าโก้งและเจ้าพ่อชัยม้าขาวรวมสี่องค์ไว้ในหอจนถึงทุกวันนี้เพื่อเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาขอโชคลาภทางด้านพ่ออุ้ยล่าบุญวงศ์อายุแปดสิบแปดปีซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านห้วยลึกกล่าวว่าเจ้าพ่อภายในตำหนักหรือหอเจ้าพ่อสวนดอกบุญนาคแห่งนี้ถ้าใครมาขอโชคลาภขอบุตรก็จะได้สมดังใจหากใครมาขอให้ช่วยเรื่องของการงานการเงินตลอดจนสอบเข้ารับราชการต่างๆก็มักจะประสบความสำเร็จหากได้ตามที่ขอก็จะมาทำการแก้บนโดยนำเอาหัวหมูหนึ่งหัวมาทำการแก้บนซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้คนเข้ามาขอโชคลาภพร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนเขียนชื่อสกุลและที่อยู่นำมาห้อยไว้กับราวไม้หน้ารูปปั้นของเจ้าพ่อชัยกันเป็นประจำ ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกมอบหมายกับพันเอกณัฐศรีอินทร์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเกษตรกรบริเวณแปลงปลูกผักเพื่อสอบถามปัญหากลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรับทราบถึงปัญหาของเกษตรกรซึ่งผลิตได้แต่ขายไม่ออก โดยกองพลทหารราบที่หกจึงประสานความร่วมมือไปยังสำนักสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดและสำนักงานสหกรณ์มหาสารคามพร้อมกับเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรเพื่อนำข้อมูลมาร่วมประชุมหารือกำหนดแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรในเบื้องต้นและในระยะยาวเพื่อให้เกิดความยั่งยืนทั้งนี้ตามที่กองทัพบกได้มีนโยบายให้หน่วยทหารในพื้นที่เข้าช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรงเพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในหน่วยรวมถึงเพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยผู้บังคับหน่วยและเจ้าหน้าที่สูตรกรรมที่รับผิดชอบการประกอบเลี้ยงรวม สิบห้า หน่วยของพลรหกทุกหน่วยมีความยินดีที่จะช่วยเหลือโดยการรับซื้อผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรซึ่งได้รับความเดือดร้อนโดยจะรับซื้อตามปริมาณความต้องการของหน่วยหากมีผลผลิตจำนวนมากเกินความต้องการก็จะจัดสรรพื้นที่ของศูนย์สาธิตการตลาดค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกให้กับกลุ่มเกษตรกรนำผลผลิตมาวางจำหน่ายได้อีกด้วย ดำเนินพรหมชัยยารายงาน พลเรือตรีชาติชายทองสะอาดผู้อำนวยการสำนักฝ่ายอำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่หนึ่งร่วมกับนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนบรรทุกน้ำมันดีเซลผิดกฎหมายจำนวนกว่า ห้าหมื่น ลิตรบริเวณปากน้ำแขมหนูจังหวัดจันทบุรีโดยปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆและรวบรวมข้อมูลข่าวสารด้านการข่าวจนกระทั่งเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหมู่เรือลาดตระเวนชายแดนได้จัดเรือลาดตระเวนเข้าตรวจค้นและทำการจับกุมเรือต้องสงสัยที่บริเวณปากน้ำแขมหนูระยะห่างจากฝั่งประมาณสี่ไมล์ทะเลสามารถจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนอักษรข้างเรือ เจ เอ็ม พี แปดห้า มีลูกเรือสัญชาติไทยจำนวนสี่คนซึ่งบรรทุกน้ำมันดีเซลในระหว่างจำนวน ห้าหมื่น ลิตร จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีเอกสารหลักฐานของการเสียภาษีสัมปทานมิตรจึงได้ควบคุมเรือดังกล่าวพร้อมกับลูกเรือมาจอดไปที่ปากน้ำแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเพื่อนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางไปดำเนินคดีต่อไปนิรัตน์ทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีรายงาน นายอลงกรณ์แอกรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการคณะทำงานตรวจติดตามการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยออกเยี่ยมให้กำลังใจแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการป้องกันการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมอบหน้ากากอนามัยแก่ผู้สูงอายุและเด็กที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ตลาดปะตงอำเภอสอยดาว โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำคณะทำงานตรวจติดตามการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านสุขลักษณะของภาคเอกชนในตลาดสดและร้านค้าบริเวณใกล้เคียงพร้อมให้คำแนะนำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอาทิการคัดกรองการใส่หน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสโดยตรงระหว่างกันการจัดให้มีพื้นที่รอคิวมีที่นั่งหรือที่ยืนตามมาตรการเว้นระยะห่างควบคุมช่องทางเข้าออกและงดการดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นทั้งนี้แม้ว่าจังหวัดจันทบุรีจะไม่พบรายงานผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่นานแล้วแต่หลังจากที่ทางจังหวัดได้ออกคำสั่งปลดล็อกผ่อนคลายในการควบคุมทำให้ประชาชนเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติและสถานที่สาธารณะเพิ่มขึ้นและเริ่มการ์ดตกไม่สวมใส่หน้ากากเวลาออกบ้านและเข้าพื้นที่ชุมชนจึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสองได้ทางจังหวัดจันทบุรีจึงนำหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นคณะทำงานควบคุมโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีออกตรวจติดตามการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดโดยแบ่งออกเป็นสี่ชุดกระจายครอบคลุมทั้งสิบอำเภอและรณรงค์ให้กับประชาชนทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน จรัญบรรยงเสนารายงาน ตำรวจสภ.นาหม่อมจังหวัดสงขลารับแจ้งพบศพถูกฆ่าฝังดินภายในสวนมะพร้าวพื้นที่บ้านนาต้นปีกหมู่ที่หกตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับพลตำรวจตรีธีทวัฒน์นครศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานพร้อมกับชุดสืบสวน ได้พบว่าบริเวณข้างๆกระท่อมในสวนมะพร้าวมีร่องรอยของหลุมที่ถูกขุดขึ้นมาไม่นานและมีร่องรอยของการจุดไฟเผาบนพื้นดินใกล้ๆกันโดยที่หลุมมีข้อมือมนุษย์โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเจ้าหน้าที่จึงขุดลงไปดูก็พบโครงกระดูกอีกหลายชิ้นและยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นชิ้นส่วนใดของร่างกายซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขุดหลุมเพื่อหาชิ้นส่วนอื่นของร่างกายว่าถูกฝังอยู่ในหลุมเดียวกันหรือไม่หรือมีการแยกชิ้นส่วนศพไปแยกฝังไว้ นอกจากนี้ในหลุมศพยังพบสร้อยข้อมือสแตนเลสหนึ่งเส้นและเศษโทรศัพท์ที่ถูกเผาในกระท่อมยังมีใบกระท่อมที่ใส่อยู่ในขวดน้ำอัดลมขนาดหนึ่งลิตรจำนวนสองขวดอุปกรณ์เสพยาไอซ์และถุงแบ่งยาไอซ์และร่องรอยของการเสพยาโดยจากการสอบสวนทราบว่าศพที่พบคือนายวรัญชิตหนูสันทัดอายุ ยี่สิบสาม ปีมีบ้านพักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร และหลังจากที่นางอังสุวีขุนบุตรอายุ สี่สิบสาม ปีและนางสาวสุภรัตน์พวงมาลาอายุ สิบแปด ปีหรือเบียวซึ่งเป็นภรรยามาดูศพ และเห็นสร้อยข้อมือสแตนเลสก็ยืนยันว่าเป็นสร้อยที่นายวรัญชิตใส่เป็นประจำโดยผู้ตายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่กลางคืนของวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาและญาติได้เข้าไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.นาหม่อมจังหวัดสงขลา นางสาวสุภรัตน์ภรรยาสาวบอกว่าศพที่พบเป็นสามีของเธอจากสร้อยสแตนเลสที่พบในหลุมเพราะเธอเป็นคนซื้อให้เองและสามีก็ใส่ตลอดไม่เคยถอดโดยคืนวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากอาบน้ำเสร็จสามีตนได้ขับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สีม่วงออกจากบ้านซึ่งรถคันดังกล่าวก็ได้หายไปเช่นกันโดยคืนดังกล่าวสามีตนยังแชทมาหาตนด้วย ภรรยายังบอกอีกว่าที่ขนำแห่งนี้สามีมักจะมานั่งกับกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกันประมาณ หกถึงเจ็ด คนเป็นประจำแต่หลังจากที่หายตัวไปเพื่อนกลุ่มนี้ไม่เคยมีใครมาถามหาสามีซึ่งตนติดต่อไปก็ไม่มีใครทราบและช่วงหลังๆทราบว่าสามีนั้นเริ่มมีปัญหากับเพื่อนกลุ่มนี้และพยายามจะตีตัวออกห่างโดยในคืนเกิดเหตุก็คาดว่าจะมานั่งที่ขนำแห่งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สืบสวนสภ.นาหม่อมได้ล็อกตัววัยรุ่นต้องสงสัยซึ่งก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันไปสอบสวนแล้วหนึ่งคนส่วนสาเหตุก็น่าจะมีปัญหากับเพื่อนในกลุ่มนี้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดตามหลักฐานที่พบในขนำหรือไม่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวน มณีรัตน์แก้ววิเชียรรายงาน